วันนี้เราจะมาดูว่าจริงๆแล้วการรักษา คนที่เป็นออทิสติกเนี่ยนะฮะในมุมของ คนที่เขาเป็นออทิสติกเองเนี่ยเขาต้องการการรักษาหรือว่า เขาต้องการอะไรนะครับ
I wish people wouldn't judge people with autism so harshly.
I want to know which person knows where autism comes from.
คำถามจริงๆก็คือ เรารู้หรือเปล่าว่าออทิซึมมันมาจากไหนจากงานวิจัยแล้วก็การค้นคว้า ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีนะฮะว่าเราทราบว่าออทิซึมเนี่ยเกิดจากอะไรชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในความเป็นจริงก็คือว่าเราอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่า ทำไม ถึงมีโรคที่เป็นโรคออทิสติกหรือออทิซึมเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ
I feel like a cure for autism is a complicated subject.
So in order to cure autism, you would have to go into the DNA and genetics of someone and alter it. But that's your basic makeup, so that would probably impact your entire being.
I think if you're autistic, you're autistic, and really the only true cure, I think, is really what I have gotten over the years, which is support and love.
โอเค อาจจะเป็นไปได้นะครับในการรักษาโดยการเข้าไปรักษาที่ ข้างใน DNA นะฮะ แต่ว่าการทำแบบนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ คนคนนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ในมุมของคนที่เป็นออทิสติกนะฮะเขาบอกว่า เขาอยากเป็นแบบเนี้ยแบบที่เป็นตัวเขาเองมากกว่านะแล้วก็สิ่งที่เขาต้องการจริงๆคือเป็นความเข้าใจแล้วก็ความรักมากกว่านะครับ
If I could cure autism, I would definitely not. Mainly because of the fact that I want people to be different.
I wouldn't want to cure autism, no.